กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในทุ่งหญ้า กว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีผีเสื้อแสนสวยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ มันมีปีกสีสันสดใสบินไปมาอย่างอิสระ ผีเสื้อตัวนี้ชอบร้องเพลง และเต้นรำอย่างมีความสุข ต่างจากตั๊กแตนสีเขียว ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ ตั๊กแตนตัวนี้ขี้เกียจ ชอบนอนอาบแดด ไม่ค่อยทำอะไร วันหนึ่ง ผีเสื้อบินมาเกาะ บนก้านหญ้าใกล้ๆ ตั๊กแตน ตั๊กแตนเห็นผีเสื้อ ก็รู้สึกอิจฉาในความสวยงาม และอิสระของผีเสื้อ จึงพูดจาดูถูกผีเสื้อว่า เธอทำอะไรไร้สาระบินไปมา ร้องเพลงเต้นรำทั้งวัน ไม่ทำงานเหมือนฉัน ผีเสื้อได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกไม่พอใจ จึงตอบโต้ตั๊กแตนว่า ฉันไม่ได้ไร้สาระนะ ฉันช่วยผสมเกสรดอกไม้ ทำให้ดอกไม้สวยงาม และฉันก็มีความสุข กับการร้องเพลงเต้นรำ ต่างจากเธอ ที่นอนอาบแดดทั้งวัน ไม่ทำงานอะไร ตั๊กแตนรู้สึกโกรธมาก จึงเถียงผีเสื้อว่า ฉันทำงานหนักนะ ฉันกระโดดไปมา จับแมลงกินเป็นอาหาร ต่างจากเธอ ที่กินน้ำหวานจากดอกไม้ ทั้งวัน ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไร ผีเสื้อยิ้ม และตอบตั๊กแตนว่า การที่ฉันกินน้ำหวาน จากดอกไม้ ก็ช่วยผสมเกสรดอกไม้ ทำให้เกิดเป็นเมล็ดพันธุ์ เป็นการช่วยให้พืชพันธุ์เจริญเติบโตต่างหาก ตั๊กแตน ฟังผีเสื้อพูดก็รู้สึกอึ้ง คิดทบทวนสิ่งที่ตัวเองทำมา รู้สึกละอายใจ ที่ตัวเองขี้เกียจ ไม่ทำงานอะไร ตั๊กแตน จึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตั้งใจทำงาน เก็บอาหารไว้สำหรับฤดูหนาว เมื่อถึงฤดูหนาว อาหารเริ่มขาดแคลน ตั๊กแตนที่เก็บอาหารไว้ ก็มีอาหารกินอย่างเพียงพอ ต่างจากผีเสื้อที่ไม่มีอาหารกิน ผีเสื้อรู้สึกหิว และอ่อนแอ บินไปหาตั๊กแตน เพื่อขออาหาร ตั๊กแตนเห็นผีเสื้อมา ขออาหารก็รู้สึกสงสาร แบ่งปันอาหารให้ผีเสื้อ ผีเสื้อรู้สึกขอบคุณ ตั๊กแตนมาก ทั้งสอง กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นิทานเรื่องนี้มีคติสอนใจ การทำงานหนัก และเก็บออมไว้สำหรับอนาคตเป็นสิ่งที่ดี การแบ่งปัน และช่วยเหลือผู้อื่น เป็นสิ่งที่ดี ทุกคนมีคุณค่า ในตัวเอง ไม่ควรดูถูกผู้อื่น นิทานเรื่องนี้ ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณทุกคนที่รับชม